ช่องทางติดต่อนะครับ ก็ ไลน์ ไอ ดี ครับ ที เอ อี สองแปดสองแปด เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ แล้วก็เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท bettahub ดอท เน็ต ครับผม กราบสวัสดีครับ พี่น้องทาสปลากัดทุกท่าน ผมเต้ bettahub นะครับ คลิปนี้มากับ วิธีดูและการคัดแยก แกะเลือด ละอองดาวกับแบล็คสตาร์มันต่างกันยังไงนะแกะยังไงดูยังไง นี่ครับ เรามาดูเริ่มที่ละอองดาวก่อนเลย ละอองดาวนี้ดูง่ายๆนะฮะนี่ฮะ อันนี้สามเดือนนะครับปลาสามเดือน ดูง่ายๆฮะคือนี่ อ้าว โยกมาแบล็คสตาร์ทั้งนั้นอ่ะงั้นดูแบล็คสตาร์ก่อน มีแบล็คสตาร์คือเครื่องแบล็คสตาร์นี่เป็น metallic นะฮะ เครื่องแบล็คสตาร์มันก็จะ เนี่ยฮะ ไม่มีมุกอ่าจะเป็นเครื่องแบบเครื่องปลากัดทั่วไป เครื่องคอปทั่วไปอะไรเงี้ยฮะ จะเป็นเป็นลายเป็นแฉก จะไม่ขึ้นมุก แล้วก็เม็ดจะเป็นเม็ดใหญ่ ไอ้ตัวนี้ปลามันยังเด็กเนาะมุกยังไม่เดิน เดินนิดหน่อยไหมมุกมันจะเป็นเม็ดใหญ่เกล็ดใหญ่ นะมาดู ส่วนละอองดาวนะฮะดูสังเกตที่หางที่เครื่อง เห็นไหมฮะมุกมันจะขึ้นนะฮะ ขึ้นมายันเครื่องยันหางยันเกล็ดนี่ครับถึงเรียกละอองดาวแล้วซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมครับ จะมีเม็ดเล็กๆยิบยิบยับยับ ดูไม่ยากครับแกะเลือดแค่นี้นะมันเนี่ยความแตกต่างมัน จำเป็นต้องรู้นะ นี่ เอามาดูอีกรอบอีกรอบ นะฮะ แล้ว พวกเนี่ยต้องเลี้ยงให้โตเร็วหน่อยครับผมสามสามเดือนนี้ก็เริ่มมุกขึ้นเดินแล้วฮะ สองเดือนกว่านี่ก็เริ่มมาแล้วครับนี่ แล้วเทคนิคอีกอย่างนะครับสำหรับ ไอ้พวกเนี้ยจะสวยถ่ายสวยได้นี้ต้องใช้ไฟนะฮะไฟไฟแฟลชจากกล้องอะ ส่องเข้าไปเพราะว่าเม็ดมันจะเล็กมากละเอียดมากฮะ คือมองด้วยตาเปล่าแต่ถ้าอยู่กับหน้ากับตัวแบบสดๆเนี่ยมันเห็นอยู่ฮะเห็นชัดแต่ถ้าแบบถ่ายผ่านกล้องหรือถ่ายผ่านโทรศัพท์เนี่ยมันจะมองไม่เห็นเลยฮะถ้าไม่เอาไฟส่องเพราะมันละเอียดมาก แล้วมันจะมีความเคลือบเงาเมทัลลิก มันสวยครับ ความแตกต่างอย่าไปหา เจอบางคนนะเขาอาจมีพ่อค้าบางคนหลอกเนี่ยละอองดาวเป็นแต่เป็นแบล็คสตาร์ที่ มุกเยอะๆเล็กๆก็มีนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ละอองดาวเพราะว่า ละอองดาวแท้ๆนี่มุกมันจะขึ้นหางเลย มุกเกิดขึ้นหางขึ้นกระโดงชายน้ำนี่เป็นมุกหมดเลย ฮะ มันต้องเป็นมุกฮะไม่ใช่เป็นเส้นเป็นขีดเป็นอะไรฮะเนี่ยถึงจะเป็นเลือดละอองดาวแท้ครับ นี่มันต้องมาแบบนี้เลยนี่ เจ้าแหวว ก็คลิปนี้ก็จะมีแบ่งนะฮะมีแบ่งอยู่สี่ตัว เอาไว้ไปทำสายหัวคอกเลยเนี่ย เรามาดูกันดีกว่าว่า ตัวที่หนึ่งน่ะเป็นจังได นี่ฮะตัวที่หนึ่งเลย ปลาชุดนี้อายุสามเดือนหนึ่งอาทิตย์นะครับ สามเดือนเต็มหนึ่งอาทิตย์ปลาจะไซส์ประมาณ หนึ่งจุดสาม กับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ นี่ ถ้าเปิดเต็มฟอร์มนี่ก็ ราคาก็แรงสุดเลยฮะ แต่คัดมาเปิดแบ่งให้ เผื่อคนอยากทำเนาะพี่น้องถ้าประกาศอยากทำ แต่ผมจะบอกอะไรให้ครับว่าตอนเนี้ย ราคา ซื้อขายตลาดละอองดาวเนี่ย ที่ ที่เห็นว่าแพงสุดก็หมื่นกว่านะ ก็คือราคายังไม่ตก ราคาแพงกว่าพวกคอปโกครับ นี่ฮะสำหรับตัวนี้ก็ สองสี่เก้าเก้าอันธพาลคลองเมืองครับผม นี่ฮะแต่ถ้าแชร์คลิปนี้นะใครแชร์นะฮะ เดี๋ยวให้เมียไปด้วยครับทำต่อได้เลย ราคานี้คือรวมเมียนะฮะ ถูกสุดๆปกติอะมี ห้าพัน อัพครับห้า แปดถึง หมื่นห้าพัน แต่เราคนกันเองเอาไป ทรงสวยด้วยไหมหน้าโค้งมน นี่หยิบยับหยิบยับ อ่ะและอีกอย่างนะครับ ทุกตัวในนี้ฮะ รับประกันสายเลือดนะครับ นี่มาอีกแล้วฮะของดีต้องรับประกันครับการรับประกัน คือออกมาเป็นละอองดาวแน่ๆนะฮะมีแน่ๆนะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกจะเป็นละอองดาวแต่เกล็ดเม็ดใหญ่ อีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ฮะ แล้วก็จะออกเป็นพวกเหมือนแบล็คสตาร์น่ะ อีกมาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีเขียวปนมาเรื่องปกติฮะ แต่แค่ละอองดาวมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ หล่อแล้วฮะคุ้มนะครับ สุดๆมาดูเบอร์สองครับ นี่ฮะ จะเริ่มเกล็ดจะเริ่มเห็นระยิบระยับขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เนื้อดำจัดเลยครับ ตัวนี้ก็สวยครับ ทรงนี้คัดมาแล้วฮะทรงดีตะเกียบเดียว ทุกตัว ที่เห็นเครื่องมันเล็กอย่างเงี้ยเพราะว่าปลามันเพิ่งขึ้นฟอร์มได้อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็คือปลาสามเดือนอาทิตย์นึงอะ เอาไปฟอร์มอีกใหญ่กว่านี้อีก ใหญ่แน่นอนครับคัดมาแล้ว ดูใกล้ๆ มุกรับประกันว่าขึ้นต่อนะฮะมันไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับมันต้องขึ้นอีกครับ ปลามันเด็ก เปิดแบ่งใครรีบ ถ้าใครทำปลาอยากทำขายนี่ต้องรีบเลยครับ พอปลาเนี่ย ยิ่งเร็วยิ่งได้เปรียบครับถ้าช้านี่จบกันเลย เท่ากันครับสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง แชร์ก็แถมตัวเมียใครไม่แชร์ไม่ให้ตัวเมียนะครับ ยืนตามยังรอ อันนี้ยังเป็นเบอร์สองอยู่เนาะ พอได้นะเนี่ยตัวนี้พอได้เนี่ย ช่องทางการติดต่อกันนะครับ ที เอ อี ครับสองแปดสองแปดหรือว่า เบอร์โทรก็ได้ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์หรือจะไปที่เว็บไซต์ก็ได้ครับผม ได้หมดครับติดต่อทางไหนก็ได้ ตัวนี้เกือบ หนึ่งจุดสี่ แล้วนะฮะ สวยๆรับประกันสายเลือดอะเอาเงี้ยเอาไปทำเนี่ย ถ้าไม่ได้อย่างที่บอกอะถ้าไม่ได้เหมือนพ่อเหมือนแม่มาสักยี่สิบตัวเนี่ยเอามาคืนเงินครับ ห้าตัวก็คุ้มนะครับ เหมือนแค่ห้าตัวนี้ก็สุดๆแล้วฮะ แต่ปลาในคอกมันจะมีเกรดรองด้วยนะครับอืมก็คือเป็นมันออกเป็น black star ไปแต่ black star ก็ขายได้อยู่ดีแหละฮะ ขายตัวสามร้อยห้าร้อยก็ขายได้ครับผม เพราะมันเป็นเลือดละอองดาวเนาะ ก็เอาไปปุ๊บไปได้อย่างที่บอกเลยก็ นั่นแหละครับคืนเงินแต่แต่ต้องก่อนคืนเงินเทปลาทิ้งเลยนะต้องเทปลาทิ้งเลยนะเดี๋ยวคืนเงินให้เลยครับ อ่ะนี่มาดูตัวนี้ ตัวเนี้ยเขาเรียก top ของ top นี่ top ของ top นี่ให้ดูใกล้ๆมาเป็นไง นี่คือละเอียดยิบยิบอย่างเงี้ยต่างชาติเขาจะเน้นต่างชาติต่างชาติเห็นนี่แบบอือหือ how much เลยทันทีเลย นี่คือ pattern ที่ top ที่สุดครับ ละเอียดยิบขึ้นหางขึ้นกระโดงเป็นเป็นเล็กๆเลยเนี่ยนะ เหมือนเราดูแบบ เหมือนเป็นเม็ดทรายเลยฮะ อืม อวตาร sand star อ่าเขาเรียกอวตาร sand star ตัวนี้สองเก้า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 ครับผม ถ้าแชร์กันเหมือนเดิมครับให้เมียด้วย นี่ฮะ ดูนี่ สวยนะเนี่ยมันเม็ดละเอียดยิบยิบเลยนี่คือ top grade หรือจะเป็น วี ไอ พี เกรดได้เลยครับ ปลามันสามเดือนฮะมันเล็กหน่อย แต่ถ้ารอให้ผมขายเต็มฟอร์มประมาณสักสี่เดือนกว่าๆก็ไม่ใช่ราคานี้นะครับมันก็จะอีกราคาหนึ่งมันก็จะขยับไปขึ้นอีกพวกนี้ยิ่งโตยิ่งแพงครับ อืม ก็คือจะให้ผมจะฟอร์มให้เต็มที่แล้ว มาเปิดราคานี้ผมก็จะเสียดายเนาะผมก็เลยอ่ะ ปล่อยช่วงอายุนี่แหละอ่ะแล้วก็ราคานี้ไปเลยจะได้แบบไม่ต้องมาเสียดายว่าอุ้ยปลามันสวยขนาดนี้ขายราคานี้ได้ยังไง นี่ ได้เป็นคู่นะครับถ้าแชร์คลิปก็ได้เป็นคู่นะฮะ pattern ตัวเมียก็ นี่เรามาดูตัวนี้ก่อนนะ pattern ตัวเมียนะฮะ มันก็จะ ผมจะจับให้เข้ากันกับ pattern ตัวผู้เลย ปลาคอกเดียวกันเลยฮะขึ้น F ต่อเลยครับ ขึ้น F ต่อคือทำได้เลยฮะไม่ต้องมาไล่เลือดจะเสียเวลาครับ ครบจบที่สองเก้าเก้าเก้า ใช่ไหมวะสองเก้าเก้าเก้าเออใช่ อันนี้ตัวที่สี่ตัวนี้ก็ วี ไอ พี เลยไป ตะเกียบโคตรคม นะฮะ ยากที่สุดของการทำละอองดาวนะครับผมบอกไว้เลยว่า ถ่ายครับโคตรยาก สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ฝากขอบคุณและ สวัสดีครับ